I know you told your friend you're not okay.
เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่ 761 ที่บ้านครอบครัวรันทาวา เอกัมกับเนมัตร้องไห้อยู่ที่มุมหนึ่งของบ้าน เอกัมบอกว่าเขาเคยจะแต่งงานกับเธอ แต่เขากลับได้แต่งงานกับฮาลีนแทน เขาพยายามรักษาความสัมพันธ์กับฮาลีนเอาไว้ จากนั้นอาเลียก็เข้ามาในชีวิตพวกเขา ตอนนี้เนมัตกลับมาแล้ว และฮาลีนก็กลับมาแล้วอีกเช่นกัน เขาควรจะดีใจหรือไม่ที่ฮาลีนกลับมา เนมัตบอกให้เขาอดทน เอกัมบอกหัวใจของเขาแหลกสลาย เนมัตบอกว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง เอกัมถามว่าเขาจะอธิบายให้ฮาลีนฟังว่าอย่างไร เนมัตบอกว่าฮาลีนอาจจะคิดว่าเธอมาแทนที่ตัวเองหลังจากที่ฮาลีนหายตัวไป เอกัมปฏิเสธบอกมันเป็นสิทธิ์ของเนมัตที่เนมัตจะได้รับคืนกลับมา เนมัตบอกว่าฮาลีนเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขา และตัวเธอก็ไม่รู้ว่าจะเผชิญหน้ากับฮาลีนได้อย่างไร เอกัมเดินจากไป เนมัตร้องไห้ คิดว่ามันเป็นความจริงของพวกเขา ที่ห้องโถงทุกคนต่างวิตกกังวลเกี่ยวกับเนมัต รูปี้ถามว่าพวกเขาจะแก้ปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไร เรนุกาถามว่าพวกเขาจะอธิบายให้อาเลียฟังว่าอย่างไรวันต่อมาฮาลีนตื่นขึ้นเห็นอาเลียอยู่ใกล้ๆจึงกอดอาเลียด้วยความดีใจ เนมัตแอบดูทั้งสองอยู่นอกห้อง อาเลียบอกฮาลีนว่าเนมัตบอกเธอว่าฮาลีนจากไปแล้ว ฮาลีนปฏิเสธบอกเธอจะทิ้งอาเลียไปได้อย่างไร เอกัมมาถามฮาลีนว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง ทุกคนดีใจที่เธอกลับมา เอกัมบอกให้อาเลียเตรียมตัวไปโรงเรียน เนมัตก็เอาชุดนักเรียนของอาเลียมาที่นั่น ฮาลีนขอบคุณเนมัตบอกเธอจะเตรียมตัวให้อาเลียเอง เนมัตเดินจากไป แต่อาเลียก็หยุดเนมัตไว้ เนมัตบอกอาเลียว่าเธอไม่ได้จะหนีไปไหน อาเลียกอดเนมัต ฮาลีนก็มองเนมัตด้วยความไม่พอใจ ต่อมาอาเลียกับไทเกอร์กลับมาจากโรงเรียน ฮาลีนกอดอาเลียกับไทเกอร์บอกว่าเธอคิดถึงพวกเขามาก เธอจะนำน้ำผลไม้มาให้ อาเลียบอกว่าเธออยากดื่มน้ำปั่นและเนมัตทำให้เธอเสมอ ฮาลีนพาเด็กๆมานั่งที่โต๊ะอาหาร เรนุกากับเชอรี่มองฮาลีน ฮาลีนก็นำพิซซ่ามาให้เด็กๆ บอกว่าเธอทำมันด้วยความรัก เรนุกาบอกเชอรี่ว่าฮาลีนรักอาเลียมาก อาเลียถามฮาลีนว่าเนมัตอยู่ที่ไหน ฮาลีนบอกเนมัตคงจะอยู่ที่ในครัวเธอสงสัยว่าอาเลียสนิทสนมกับเนมัตได้อย่างไรเนมัตกำลังทำอาหารอยู่ในครัวได้รับโทรศัพท์จากรูปี้เธอบอกเขาว่าเธอกับฮาลีนสบายดีรูปี้บอกพวกเขาดีใจที่ฮาลีนยังมีชีวิตอยู่ถามเนมัตว่าเธอจะทำอย่างไรในตอนนี้เนมัตบอกว่าเมื่อถึงเวลาพวกเขาก็จะรู้เองเธอวางสายและร้องไห้คืนนั้นฮาลีนอยู่กับอาเลียในห้องอาเลียก็แสดงตุ๊กตาผู้หญิงที่เนมัตให้เธอให้ฮาลีนดูบอกว่าเธอมักจะเก็บตุ๊กตาตัวนี้ไว้กับตัวเสมอเธอจะไปหาเนมัตเอกำเข้ามาในห้องฮาลีนถามอาเลียว่าจะไปหาเนมัตทำไมเพราะเธอกลับมาแล้วบอกให้อาเลียอยู่ที่นี่อาเลียบอกเนมัตเล่านิทานก่อนนอนให้เธอฟังทุกคืนแล้ววิ่งออกไปจากห้องเอกำจะเดินจากไปฮาลีนถามเขาว่าเขาจะไปไหนและเนมัตได้ร้องเพลงกล่อมเขาด้วยหรือไม่ไม่มีใครที่จะสนใจเธอเลยเขากับอาเลียได้ลืมเธอในระยะเวลาอันสั้นได้อย่างไรเอกัมบอกให้ฮาลีนใจเย็นลงบอกว่าไม่ได้มีใครที่จะลืมเธอฮาลีนถามว่าเนมัตได้บอกอาเลียหรือไม่ว่าเนมัตเป็นแม่ที่แท้จริงของอาเลียเอกัมบอกว่าไม่ได้มีใครบอกอะไรกับอาเลียเลยฮาลีนบอกว่าอาเลียนั้นเป็นลูกสาวของเธอแต่ทำไมอาเลียถึงได้ไปหาเนมัตเอกัมบอกอาเลียรู้สึกปวดหลังหลังจากที่เธอหายไปเนมัตก็คอยดูแลอาเลียมาโดยตลอดตอนนี้ฮาลีนกลับมาแล้วฮาลีนควรที่จะให้เวลาอาเลียสักพักเพื่อการปรับตัวทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยและเขาก็มีงานด่วนที่จะต้องไปทำ เอกัมก็เอายาให้ฮาลีนและเดินจากไปฮาลีนโกรธคิดว่าเธอรู้ว่าจะไม่มีอะไรดีขึ้นเนมัตต้องการจะแย่งฮาลีนไปจากเธอและเธอก็รู้จักเนมัตดีฮาลีนมาที่ห้องของเนมัตเนมัตเล่านิทานให้อาเลียนอนหลับไปฮาลีนบอกเนมัตว่าเธอจะดูแลอาเลียเองเพราะเธอเป็นแม่ของอาเลียเธอลากเนมัตออกมาที่ห้องโถงบอกให้เนมัตไปจากที่นี่เนมัตบอกให้ฮาลีนสงบสติอารมณ์เพราะสุขภาพเธอยังไม่แข็งแรงฮาลีนให้เนมัตไปจากที่นี่อย่างเงียบๆบอกให้เนมัตลืมเอกัมไป เพราะเขาเป็นสามีของตัวเธอเรนุกากับเชอรี่ได้ยินเสียงเอะอะจึงมาที่นั่นฮาลีนก็มีอาการเวียนหัวเนมัตเป็นห่วงฮาลีนบอกว่าพวกเธอจะคุยกันในภายหลังฮาลีนบอกว่าตัวเธอไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจปลอมๆจากเนมัตเธอต้องการครอบครัวของเธอคืนมาเธอเตือนให้เนมัตไปจากที่นี่เรนุกาบอกฮาลีนว่าพวกเธอค่อยคุยกันพรุ่งนี้เช้าฮาลีนปฏิเสธบอกว่าเรนุกานั้นควรจะไล่เนมัตไปจากที่นี่ตั้งนานแล้วฮาลีนผลักเนมัตเอกัมก็ประคองเนมัตไว้คิดว่าเขาทนไม่ได้ที่จะเห็นเนมัตถูกดูถูกเขาจะต้องบอกความจริงกับฮาลีนเกี่ยวกับการแต่งงานเขากับเนมัตเพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่762ฮาลีนบอกให้เอกัมไล่เนมัตไปจากบ้านหลังนี้เอกัมให้ฮาลีนใจเย็นลงเพราะความเครียดไม่ดีต่อเธอฮาลีนบอกการที่เนมัตอาศัยอยู่ในบ้านพวกเขาแต่กลับไม่มีใครไล่เนมัตไปนั่นคือความเครียดสำหรับตัวเธอเชอรี่บอกฮาลีนว่าเนมัตต่างหากที่ควรจะเป็นคนถามว่าฮาลีนมีสิทธิ์อะไรฮาลีนได้ยินก็สงสัยเรนุกาแก้ตัวกับฮาลีนว่าเชอรี่หมายความว่าเนมัตเป็นคนดูแลอาเลียแล้วและเนมัตควรจะอยู่ที่นี่เพื่ออาเลียฮาลีนคิดว่าเชอรี่กำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่เธอก็เดินจากไปเอกัมก็กอดเนมัตพวกเขาก็ต่างร้องไห้เนมัตบอกเชอรี่ว่าพวกเขาจะต้องคุยกับหมอก่อนก่อนที่จะบอกความจริงกับฮาลีนฮาลีนกลับมาที่ห้องคิดว่าจัสมินเป็นเพียงคนเดียวที่จะบอกความจริงกับเธอได้เธอพยายามโทรหาจัสมินแต่ไม่สำเร็จอาเลียมาบอกฮาลีนว่าจัสมินต้องการจะฆ่าเนมัตและเอกัมก็จับจัสมินเข้าคุกแล้วฮาลีนได้ยินก็ตกใจต่อมาฮาลีนมาหาจัสมินที่สถานีตำรวจจัสมินดีใจมากที่ฮาลีนยังมีชีวิตอยู่ฮาลีนบอกเธอจำอะไรไม่ได้เลยถามว่าจัสมินติดคุกได้อย่างไรจัสมินโกหกว่าใส่ร้ายว่าตัวเธอเป็นคนทำให้รถของซาตัสเบรกแตกและเนมัตเป็นต้นเหตุทำให้ฮาลีนต้องประสบอุบัติเหตุเธอพยายามที่จะฆ่าเนมัตหลังจากที่ฮาลีนหายตัวไปหลังจากนั้นเอกัมกับเนมัตก็แต่งงานกันฮาลีนได้ยินก็ตกใจบอกว่าเนมัตกับเอกัมปิดบังเรื่องใหญ่นี้ไว้จากเธอจัสมินบอกว่าใช่เนมัตใช้อาเลียเป็นเครื่องมือเพื่อจะได้แต่งงานกับเอกัมเธอบอกให้ฮาลีนไม่ต้องกังวลเพราะเธอจะจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยเองฮาลีนบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยเนมัตไว้เธอจะแสดงให้เห็นว่าเธอเป็นลูกสาวของจัสมิน ที่บ้านครอบครัวรันทาวาเนมัตกำลังเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าเอกัมมาหยุดเนมัตเนมัตบอกให้เขาปล่อยเธอไปแต่เอกัมปฏิเสธเนมัตบอกพวกเขาไม่สามารถทำลายชีวิตของฮาลีนได้เอกัมถามว่าอาเลียจะอยู่อย่างไรถ้าไม่มีเนมัตเขาก็อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอเช่นกันเนมัตบอกเธอเองก็ไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากเขากับอาเลียเช่นกันเนมัตกอดเอกัมบอกให้เขาสนับสนุนเธอฮาลีนกลับมาที่บ้านเห็นเนมัตกับเอกัมกอดกันอยู่ที่ห้องเธอตบหน้าเนมัตด้วยความไม่พอใจลากเนมัตออกมาที่ห้องโถงเอกัมพยายามหยุดฮาลีนฮาลีนบอกเธอจะไม่ทนอีกต่อไปเรนุกากับเชอรี่มาที่นั่นเนมัตบอกให้ฮาลีนหยุดเพราะสุขภาพของเธอยังไม่แข็งแรงเอกัมบอกเขาจะโทรหาหมอฮาลีนถามเอกัมว่าเขาต้องการจะบอกหมอว่าเธอเป็นบ้าและจะส่งเธอไปที่โรงพยาบาลจิตเวชอย่างนั้นหรือฮาลีนหยิบแจกันมาจะตีเนมัตเอกัมก็ขวางฮาลีนไว้ขณะเดียวกันอาเลียกับไทเกอร์กลับมาจากโรงเรียนพอดีอาเลียตกใจถามฮาลีนว่าเธอจะทำร้ายเนมัตอย่างนั้นหรือฮาลีนกำลังที่จะกลายเป็นคนเลวเหมือนจัสมินฮาลีนปล่อยแจกันร่วงตกพื้นและร้องไห้เธอบอกว่าอาเลียเป็นชีวิตของเธอและจะกอดอาเลียอาเลียปฏิเสธและกอดเนมัตไว้ต่อมาฮาลีนร้องไห้อยู่ในห้องเชอรี่บอกให้ฮาลีนสงบสติอารมณ์ฮาลีนถามเชอรี่ว่าถ้าเชอรี่เป็นเธอจะทำอย่างไรเธอกำลังต่อสู้เพื่อให้ได้สามีกับลูกกลับคืนมาเชอรี่ปลอบว่าฮาลีนพูดถูกฮาลีนกอดเชอรี่บอกว่าเธอจะทำให้ทุกคนในครอบครัวเข้าข้างเธอที่บ้านครอบครัวสันทูทุกคนกำลังพูดคุยกันเกี่ยวกับเนมัตและฮาลีนสวรูปบอกว่าประวัติศาสตร์กำลังจะซ้ำรอยอีกครั้งเหมือนกับเรื่องราวของเทโจกับจัสมินรูปี้แหย่งว่าฮาลีนไม่ใช่จัสมินสวรูปบอกว่าถึงอย่างไรฮาลีนก็เป็นลูกสาวของจัสมินและฮาลีนก็ขโมยลูกสาวของเนมัตมาความบ้าคลั่งของฮาลีนที่มีต่ออาเลียจะทำให้ฮาลีนสามารถทำอะไรก็ได้ซาทิตบอกว่าเรนุกาไม่ยอมจะรับสายเธอรูปี้ได้รับโทรศัพท์จากฮาลีนบอกให้ทุกคนมาที่บ้านครอบครัวรันทาวาเดี๋ยวนี้ที่บ้านครอบครัวรันทาวาเรนุกาเอกัมเนมัตและเชอรี่เห็นนักบวชคนหนึ่งกำลังเตรียมทำพิธีบูชาบางอย่างที่ห้องโถงทุกคนก็สงสัย ครอบครัวสันทูมาที่นั่นฮาลีนบอกทุกคนว่าเธอเป็นคนจัดเตรียมทุกอย่างเองทุกคนเห็นฮาลีนอยู่ในชุดเจ้าสาวเดินมาพร้อมกับอาเลียก็รู้สึกแปลกใจเชอรี่ถามว่าทำไมฮาลีนถึงได้แต่งชุดเจ้าสาวอาเลียบอกทุกคนว่าฮาลีนกับเอกัมจะแต่งงานใหม่กันอีกครั้งในวันนี้เนมัตทุกคนได้ยินก็ตกใจ
As you fade away. As you fade away.